สดบ่ายสดครับสดแล้วเนาะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเหลี่ยมที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี่นะครับ เป็นเหลี่ยมข้ามหัวนะครับ จ่าแฮกต่อสามหนึ่งนะครับ เอ่อมีสารวัตรอำนาจครับจับคู่กับเจ้าเบิร์ดแล้วก็เจ้าหนุ่ยหัวระเบิดครับ อ๋อสารวัตรยกล้นครับอู้จ่าแฮกหมูไม่ข้ามครับ เอาปรับพ้นเลยไหมครับ ผมกดเลยเนาะครับ โอเคครับ ชัดเจนครับขอบคุณครับผมจ่าแฮกเกี่ยวได้ครับจ่าแฮกลากโอ้ยโมงไม่ได้แล้วครับ สดสีแชร์ครับขอบคุณครับโอ้ยกระติบน้อยแชร์เลยครับผม สดครับสดครับ สดจากไล่เลยครับเจ้าเบิร์ดเสิร์ฟมาจ่าแฮกมีเซยกไปโมงดีครับ แฮกแฮกเขายืนรับสามคนในสนามเลยเหรอ สองเหรอ เหลี่ยมนี้นะครับยืนรับสองคนในสนามนะครับเจ้าหน่วยหัวระเบิดรอตีอย่างเดียวนะครับ จ่าแฮกเสิร์ฟยอเจ้าเบิร์ดเปิดหลุดครับ เออ <laughs> เจ้าหน่วยอยากมาเปิดลูกแรกครับ สองศูนย์ใช่ไหมพี่ดำ สองศูนย์เนาะ ตอนนี้แต้มอยู่ที่สองศูนย์ครับ อ๋อสองต่อหนึ่งครับจ่าแฮกเสิร์ฟเบิร์ดเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับยกซ้ายมาเจ้าหนุ่ยหัวระเบิด โมงดีครับ แอดมีเมียใหญ่จริงไหมว้าย <laughs> เออผมขอไม่พูดดีกว่านะครับ <laughs> จ่าแฮกเปิดสวยครับยกไปจ่าแฮกโมงติดเกี่ยวหรือเปล่าเจ้าหนุ่ยลากเอายกล้นมา จ่าแฮก โมงโมงดีครับ จ่าแฮกนี้ก็ถือว่าหัวต้นๆของประเทศหัวอันดับต้นๆของประเทศเหมือนกันนะครับ เออจ่าแฮกมีคอมเมนต์ถามมาว่าจ่าแฮกมีเมียหรือยังครับ จ่าแฮกไม่ตอบนะครับ <laughs> สองต่อหนึ่งครับจ่าแฮกเป็นฝ่ายเสิร์ฟ สารวัตรอำนาจเปิดสวย นี่แหละครับฉายาหนุ่ยหัวระเบิดครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ สี่พัน บาทครับ จ่าแฮกเปิดลูกแรกสวยครับ ถือว่าจ่าแฮกนี้เป็นนักตะกร้อที่พื้นฐานนี้แน่นมากครับธรรมชาตินี้เป็นตัวยกครับ แต่ว่าจ่าแฮกนี้พื้นฐานจะเป็นรองกระติบน้อยนิดเดียวครับ นิดเดียวนะครับ จ่าแฮกเสิร์ฟ ผู้กองสารวัตรอำนาจเปิดยกมาหยอดโอ้อย่างนี้จะเหลือแล้วครับ หยอดไม่ได้นะครับ ส่วนสูงของจ่ายแฮกนี้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนครับ แข้งขายาวครับมงข้ามหัวก็ยากครับหยอดก็ยากครับ แต้มสามต่อหนึ่งครับ จ่าแฮกเสิร์ฟ เบิร์ดเปิดหัวสวยเบิร์ดยกมาเจ้าหนุ่ยหัวระเบิดโมงหลอกได้ดีครับ มีเหลี่ยมผู้เฒ่าไหมแอดโอ้ยเหลี่ยมผู้เฒ่าเยอะแยะครับเข้ามาเลยครับ จ่าแฮกเปิดลูกแรกสวยครับลากไปโมงดีครับ เหลี่ยมนี้เจ้าหนุ่ยเข้ามาช่วยรับไม่ได้นะครับเกมรับ รับได้แค่สองคนครับ คือเจ้าหนุ่ยนี้ต้องรอตีอย่างเดียวครับจังหวะโดนหัวโดนแปรของเจ้าหนุ่ยนี้คือต้องข้ามมาเลยนะครับ แต้มสามต่อหนึ่งครับจ่าแฮกเสิร์ฟครับ สารวัตรอำนาจเปิดเซครับแต่ยังยกได้ครับเจ้าหนุ่ยโมงไม่ข้ามครับ จ่าแฮกนี้เคยเดี่ยวแปรข้ามหัวกับเจ้าหนึ่งบางชันมาแล้วนะครับจ่าแฮกเอาชนะเจ้าหนึ่งบางชันไปได้นะครับ สี่ต่อหนึ่งครับ เจ้าเบิร์ดเปิดสวย หนุ่ยโมงหลอกได้ดีครับ สวัสดีครับแอดสวัสดีคุณแมวครับผม เจ้าเบิร์ดเสิร์ฟไล่สายมาจ่าแฮกเปิดสวยครับ ยกไปโมง ถือว่าจ่าแฮกนี้เป็นนักกีฬาที่ร่างกายดีมากครับ ทักทายครับแอดเสียงหล่อรูปหล่อนำบุ้ยขอบคุณครับคุณวายโยชานอกครับ ลูกนี้จ่าแฮกเสิร์ฟออกครับ เจ้าเบิร์ดเสิร์ฟครับ เสิร์ฟตัดขวามาจ่าแฮกเปิดลูกแรกสวยงามมงพลิกเน็ตครับ สนามอยู่ไหนครับแอดโอ้ยตายแล้วเมื่อผมก็ยังเห็นคุณมาสนามอยู่คุณยังคอมเมนต์ถามผม เออสนามนี้ไม่มีหกสี่เอียวนะครับ เจ้าหน่วยโมงมาติดเกี่ยวครับ จ่าแฮกยกไป หยอดเบาๆครับ ตอนนี้จ่าแฮกเล่นสบายๆครับ งานการไม่ทำกันเหรอโอ้ย เนี่ยมีแต่คนที่มาสนามนี้มีแต่อาชีพอิสระครับเจ้าเบิร์ดยกมาหนุ่ยหัวระเบิดติดเกี่ยวซ้าย จ่าแฮกลากค่อนข้างห่างครับ โอ้โหมงพลิกเน็ตได้ดีครับ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางเพจตะกร้อเข้าเส้นนะครับ รบกวนแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เฮ้ย ราคาข้างนอกต่อสิบครับ
ไม่มีใครสนใจใช่ไหม
เหมือนแกจะเดือดร้อนครับแกเอาจ่าแฮกต่อสิบครับ
สิบเอาไปห้าสิบ
แต้มหกต่อหนึ่งครับจ่าแฮกเสิร์ฟ เบิร์ดเปิดสวยยกไป เจ้าหนุ่ยโมงสกิดดีครับ บ้านกิ๊กชัดเจนครับโอ้ยคุณเปียกผมไม่เชื่อหรอกครับว่าคุณมีกิ๊กครับ มีปลาหมึกขายไหมครับโอ้ยมาเลยครับปลาหมึกก็มีครับ หนึ่งต่อหกครับ เบิร์ดเสิร์ฟ จ่าแฮกเปิดสวยครับ อืมจังหวะโมงทิศทางดีครับ จ่าแฮกนี้จัดเสิร์ฟให้จ่าแฮกเตะลูกแรกนี้ค่อนข้างยากครับ หกต่อหนึ่งครับจ่าแฮกเสิร์ฟ เสิร์ฟเข้ากลางเบิร์ดเปิดสวยครับ เบิร์ดยกห่าง โอ้โหเจ้าหนุ่ยโมงหลอกได้ดีครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ สี่พัน บาทครับ อยากลองราคาสิบเด้ครับโอ้ยฝ่าวมามาขากสนามนี่น้อง จ่าแฮกเปิดลูกแรกสวยลากมาสวยงามครับ สารวัตรอำนาจยังเกี่ยวไม่อยู่ครับ สวัสดีคุณโลกใบใหม่ด้วยครับ เจ้านุยโมงติดเกี่ยว โอ้จ่ายแฮกทันหรือเปล่าครับโมงมา เอาลูกนี้สารวัตรจับจับลูกแรกไม่อยู่ครับ สนามนี้ที่ไหนครับสนามนี้ย่าน แยกบางนานะครับตรงข้ามกับไปรษณีย์บางนานะครับสารวัตรอำนาจเปิดเซครับ เจ้าหนุ่ยยังบ่งแก้ไขได้ดีครับสารวัตรอำนาจปกติเล่นดีกว่านี้นะครับ วันนี้มาเจอจ่าแฮกดูมีเป๋ให้เห็นเหมือนกันครับ บอยานหัวหลุดเนาะครับโบงแต่ละลูก เขาน่าจะโมงจนชินแล้วครับลูกนี้เจ้าเบิร์ดเสิร์ฟออกครับ บอลเก่งเตะวันไหน เออตอนนี้ยังไม่มีข่าวน้องเก่งน้องบอลเลยนะครับรู้สึกว่าน้องเก่งน้องบอลตอนนี้อยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะครับเหมือนไปเตะตะกร้อที่ประเทศมาเลเซียครับ จ่าแฮกเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ จ่าแฮกเสิร์ฟมาเบิร์ดเปิดลูกแรกสวยครับเบิร์ดยกสวยงาม ถ้ายกเข้าจุดก็ไม่มีปัญหาครับ ไอ้ยามไอ้ยามแต้มเท่าไหร่ครับ แต้มหนึ่งต่อเจ็ดครับ เจ้าเบิร์ดโอ้เสือบอกไปเยอะครับ เจ็ดต่อหนึ่งครับจ่าแฮกเสิร์ฟ สารวัตรอำนาจเปิดสวยครับ ยกห่างครับ โอ้โหเจ้าหนุ่ยมงหลอกลูกออกไปครับ ตอนนี้ฝั่งทางด้านสามคนนี้ดูลวนๆครับ แอดซักผ้ายังครับก่อนมาโอ้ยซักผ้ากวาดห้องถูห้องเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนผ้าปูที่นอนเรียบร้อยแล้วครับเจ้าเบิร์ดเปิดสวย ยกไปสวยงามครับ เอาจ่าแฮกยังทันอีกครับ โอ้โหอะไรจะเหนียวขนาดนั้นครับสารวัตรอำนาจเปิดสวยยกไป เจ้าหนุ่ยติดเกี่ยว โอ้โห แหมเกี่ยวดีจริงๆครับ เฮ้ยอยากเจอแอดมินครับครับนั่งอยู่ข้างสนามยังจะเจอแอดมินอีกเลยครับคุณตัวเตะอิสระครับ ลูกนี้จ่าแฮกเสิร์ฟไม่ข้ามครับ จ่าแฮก โบงยอดเอาติดเกี่ยวเจ้าเบิร์ดครับเบิร์ดยก อืมถ้ายกจ่อๆอย่างนี้ก็เสร็จเจ้าหนุ่ยดีครับ เออเจ้าหนุ่ยโมงได้แต่ไม่มีรอยยิ้มครับ สกอร์ห่างค่อนข้างเยอะครับ จ่าแฮกเปิดเซครับ แปรข้ามมาเจ้าเบิร์ดรับลูกแรกสวยยกไปหนุ่ยหัวระเบิด ผมโยนบุหรี่ไปตรงนั้นพอดีอ่าเรียบร้อยแล้วครับ ช่วงหลังๆทำไมไม่เห็นโกมลกอเลียครับ เออช่วงนี้กอเลียไม่ค่อยได้ซ้อมนะครับ จ่าแฮกโมงดี จังหวะถ้า ยกไม่จ่อจริงๆนี้โอกาสโดนเกี่ยวค่อนข้างเยอะครับ เก้าต่อสามครับจ่าแฮกเสิร์ฟ สารวัตรเปิดสวย สารวัตรยกไปนุยโมงสกิดเบาๆครับ สามต่อเก้าครับ เบิร์ดเสิร์ฟยอดลูกออกครับ เสิร์ฟใส่จ่ายแฮกนี้ต้องเสิร์ฟให้สุดอย่างเดียวครับ ถ้าเสิร์ฟแค่ข้ามนี้ยังไงก็รับได้ครับ จ่ายแฮกเสิร์ฟมาสารวัตรอำนาจเปิดสวย ยกไป ล้นครับ อย่างนี้ก็เสร็จสิครับ จ่าแฮกหนีไปเป็นสิบต่อสามครับ แต่เกมดำเนินค่อนข้างไวครับ สิบสามนาทีนี้จะเกมแล้วครับ เจ้าหนุ่ยโมง ลูกลงครับ สวัสดีคุณโลดแปดริ้วด้วยครับผม แชร์ไปกลุ่มคนตาบอดแล้วครับโอ้ยจะแชร์ไปทำไมครับ ไปแชร์เข้ากลุ่มพระบิดาดีกว่าครับคุณกบลำตะคองครับจ่าแฮกเบิดสวย ยกมาจ่าแฮกโมงติดเกี่ยว สารวัตรอำนาจยกไปล้นครับ โอ้โห จังหวะจะเป็นแต้มทำไม่ได้ครับ สนามพุทธบูชามีรายการไหมครับวันนี้ไม่มีรายการนะครับ วันเกิดของจ่าเชียนนะครับเจ้าของสนามครับ แกก็เลยจะจัดงานวันเกิดครับ ยกล้นอีกแล้วครับ อย่างนี้จะเหลือแล้วครับ เหลือลูกเดียวเกมครับสิบเอ็ดต่อสามครับ จ่าแฮกเสิร์ฟครับเสิร์ฟหยอดมาเบิร์ดเปิดสวยครับ เบิร์ดยกห่างครับ อืมเจ้าหนุ่ยโมงหยอดได้ดีครับ สนามที่ไหนครับสนามเอ่อตรงข้ามไปรษณีย์บางนานะครับ เอ่ออยู่ไม่ไกลจากแยกบางนาครับ เจ้าเบิร์ดเสิร์ฟ จ่าแฮกเปิดสวยครับ ยกห่างครับหยอดไม่ข้ามครับ ไล่มาเป็นสี่ต่อสิบเอ็ดครับ เพิ่งเข้ามาครับคู่เอกใครครับ พระบิดาเมาครับ <laughs> จ่าแฮกลากมา โมงดีครับ วันนี้ยังไม่มีคู่ในรายการนะครับ ก็จะเป็นเหลี่ยมจีบกันหน้างานอย่างเดียวครับวันนี้ครับ สนามนี้ผมเสิร์ฟหลังเท้าข้ามหลังเท้าฟรีเจอใครได้บ้างครับคุณบังดี้โอ้ยบังดี้ครับมาเลยครับมีคนรับให้แน่นอนครับ สี่ต่อสิบเอ็ดครับ จ่าแฮกเสิร์ฟ เบิร์ดเปิดสวย เบิร์ดยกห่าง โอ้ยจังหวะ จ่าแฮกแหมลูก มีสิทธิ์จะเกี่ยวลูกเกมครับเกี่ยวไม่อยู่ครับ เบิร์ดเสิร์ฟ ลูกออกครับ หน้าใหม่ลงสังเวียนได้ไหมครับมาเลยครับ มวยน้อยก็เยอะครับสนามนี้ครับ จีบเหลี่ยมกันหน้างานเอาเลยครับ จ่าแฮกเสิร์ฟสารวัตรเปิดสวย สารวัตรยกไป โจหนุ่ยสกิดดีครับ สี่ต่อสิบเอ็ดครับ เจ้าเบิร์ดเสิร์ฟออกอีกแล้วครับ แอดเล่นฝั่งไหนครับแอดไม่เล่นการพนันนะครับ เพราะว่าเมียให้เงินมาแค่สองร้อยครับ จ่ายให้เกี่ยวหลังเท้าซ้ายจะเหลือแล้วครับยังอยู่ เอาเจ้าหนุ่ยโหม่งไม่ข้ามครับจบเกมครับ สรุปผลการแข่งขันครับจ่าแฮกเอาชนะสามคนไปได้ด้วยสกอร์ สิบสองต่อสี่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางเพจนะครับอย่าลืมกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ